ไม่ค่อยสดชื่นอ่ะ
อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกา ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้ยโคตรใกล้อ่ะผมกลัวไม่ได้ยินเพราะว่าตอนนี้อยู่ณงาน เรียกว่าอะไรอ่ะลอยกระทงเหรอจะเรียกว่าอย่างนี้ก็ได้นะแต่เป็นธีมฮาโลวีนเพราะว่าวันนี้ลอยกระทงฮาโลวีนเป็นวันเดียวกันนะฮะแล้วผมก็มากับ โคตรย้อนวันวานอ่ะย้อนวันวานมากเลยนี่มากับหมีแล้วก็มีหนูดีนะแล้วก็มี
君の虜になってしまえばきっと。
อันนี้เป็นแฟนผมหมดเลยครับทุกคน
อุ้ยใช่
<laughs> เราเป็นใครอ่ะไม่เคยออกคลิปเลย
เป็นแฟนพี่อ้ำค่ะ
ชิบหายแล้ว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 ชิบหายผมว่ามันย้อนรอยวันๆจริงแต่ว่าตอนครั้งที่แล้วผมมาผมไม่ได้อ้วนเท่าตอนนี้นะฮะหน้าไม่ใหญ่เท่าตอนนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะมีซุ้มของนิสิตแล้วก็ซุ้มของคนทั่วไป
ก็ต้องไปนิสิตแหละ
ใช่แล้วก็เยอะเยอะเกินมากคนตอนนี้เยอะเกินมาก ที่นี่ผมไม่ได้มาแค่นี้นะทุกคนจะมีคิงมีอิกแล้วก็มีพี่ออมแอมแล้วก็มีน้องปันมาด้วยครับแต่ว่าจะอยู่กันอีกฝั่งหนึ่งผมไม่แน่ใจเขาลงแท็กซี่กันมาแต่ว่าผมขับรถมาไงนี่มันน่าใกล้มากเลยผมยื่นสุดมือไม่ได้เว้ยคนมันเยอะ เยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินอนุบาลเด็กน้อยนะปูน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  ผมว่าผมจะตั้งกล้องใหม่นิดนึงนะ เพราะว่าคนน่ารักแถวนี้เยอะครับผม ไม่กล้าส่องเลย ผมอยู่คนเดียวครับตอนนี้ผมเป็นผู้ชายคนเดียวแก๊งสาวๆเขาแบบว่าอะไรนะตุ๊กตาน่ารักมากเลย ตุ๊กตาไม่ได้รักเท่าคนยืนข้างหน้าเลยดูย้อนกลับไปด้วยเอาเดี๋ยวย้อนกลับไปด้วยเอาย้อนกลับไปแล้วย้อนกลับไปแล้วหมีกับหนูดีเดินย้อนไปแล้วเราไม่ไปหรอ ไม่ไปหรอ
อ๋อไม่เป็นไร
แหมใช่หรอไม่เป็นไรหรอ ทำอะไรมาไอ้ตังทำอะไรมาไอ้ตัง
สถานที่เฉยๆ
ฮะ
ลงสถานที่เฉย
อ๋อแบบว่าตรงมุมนู้นมันสวย
ๆใช่
วิวดีติดแม่น้ำ
ใช่
ใช่ใช่ใช่มีติดแม่น้ำติดแม่น้ำ
ตุ๊กตาตัวนั้นน่ารักมากไม่สองตัวสองสามตัวน่ารักมาก
เรียกเป็นตัวด้วย
ก็ตุ๊กตาเขาเรียกเป็นตัวใช่ไหม
หมายถึงคนถือ
ตุ๊กตา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ยี่เดินมาโหแต่ละคนตาแป้วเหี้ยน่ารักทุกคนเลย
ยืนอยู่เนี่ยหลายคนแล้ว
โอ้ยแล้วคนโคตรเยอะโคตรเบียดอ่ะโคตรเบียดอ่ะ โอ้ sexual harassment นี่กูไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วอ่ะมึงชมเขามึงชมเขามึงแค่ชมพออย่ามากกว่านั้น
น่ารักครับ
เออเนี่ยฟุ้งฟิ้งขึ้นมาเลยชื่นชม ไอ้คิงทำไมแวะอ่ะ
เอาน้ำมันลงครับ
เอา เสียงมันจะฟังยากหน่อยนะฮะตีกัน
ไปเอา
เอาโค้กอีกแก้วหนึ่ง
น่ารักเลยคนนี้น่ารักนะ
เอาโค้ก2ครับ
ติดตามอยู่ฮะ ผมครับ ชอบช่องผมอะฮะ ไอ้ นึกว่ามีมุกเอ้ยเกือบหวานแล้วเกือบหวานแล้วเมื่อกี้
แก้วเท่าไหร่นะฮะ
15ครับ
ถ้า20นะฮะ เฮ้ยทอน5 บาทด้วยฮะ
เบื่อน้ำพริกลงเรือ จะแดกน้ำเกลือโรงพยาบาล รวย บอกให้เขารวยไปเขารวย
ตั้งแต่เดินมาคิดว่าร้านไหนน่ารักที่สุดร้านนี้ร้านนี้
ร้านอื่นอาจจะน่ารักกว่าแต่ร้านเนี้ย ร้านนี้กวนตีนที่สุดละ
Beautiful life 난 너의 곁에 있을게.
คนขายไม่กวนตีนอันเนี้ย
เออเคยมีการแจกวงแจกว้ามีไหมฮะทำไมห่างกัน
ชอบ
คนไหนยิ้ม เอาเลยค่ะ
<laughs> มือ
ไอ้ตรงนู้นมีห้องน้ำอยู่จะบอก
เอาจริงๆนะเฮียเดี๋ยวมันแค่เจอกันครั้งเดียวไม่ได้ไง
อยากได้คนไหนจิ้มมาเลยค่ะ
เร็วดิเร็วดิเร็วดิเร็ว
รอบเปิดวาร์ปอยู่แล้วพี่
เอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวลูกค้าต่อคิวเยอะ
เร็วลูกค้าเยอะลูกค้า พูดมาเลยครับพูดมาเลยฮะ
WS อะไรวะ
PKK ค่ะ
ใช่ปะ
ทำไมจำกันได้หมดเลยยังเป็นตัวเขาเอง
ก็เขาไม่อยากแปะวับแปะวับ
เอาจริงไหมเนี่ยงั้นกลับดิ
นี่แปะวับไม่ขึ้นอ่ะเน็ตไม่มีแต่ว่าเนี่ยค่ะ IG
อีกพูดให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันหาไม่ได้
WSTKKK เอ้ย
เจอกันครับเดี๋ยวมาซื้อข้าวโพดนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับมาครับ สกิดกูรัวๆเลยมีอะไรปะ
เมื่อกี้เนี้ย
ลูกชิ้นเหรอเอาเดี๋ยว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  นี่เขายิ้มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินไหม
ไม่ค่อยสดชื่นอ่ะ
สั่งดิสั่งดิสั่งดิ
โอ้โห มีอะไรบ้างครับ
ไม่แน่ว่าลมน้ำเปล่าก็มีนะคะ ทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ
เอาแล้ว
เอา นอนกันลุมหน่อยเฮียเอาลูกชิ้นไม้หนึ่งครับ
โอ้โหมึงสั่งแค่มึงกินตั้งนานสั่งแค่นี้
กูไม่รู้กินอะไรไอ้เฮีย
เอา3 ไม้เลยครับ3 ไม้เลย
เอ้ย
4 ไม้มา20 บาท
เอา4 ไม้เลยครับ
อันนี้ลองดีลกับทางร้านได้ไหมบอกว่าเรียกพี่อิคขาทางร้านได้ไหมพี่อิคขาทางร้านเลย
เรียกพี่ขาทางร้านเลยได้ไหมซื้อ100 ไม้
เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว
นะเขาเรียกมึงซื้อส้มไม้หนึ่ง
8 ไม้ต้องมาแล้ว8 ไม้
ซื้อเพิ่มเลยเขาเรียกให้แล้วอ่ะ
หรอ ตังใคร
ตังมึงอ่ะ
อันนี้ปีไหนกันแล้วครับ
อยู่ปี 3
เอาเท่ากันเป็นเพื่อนกัน
ตอนนี้พี่อิกพอรู้เป็นเพื่อนกันไอ้อิก
25 บาทเองนะมึง
อะไรน้ำเมื่อกี้เหรอ
25 บาทเอง
เยี่ยวแตกแล้วมึง จะไม่ซื้อเหรอ
มึงจะซื้อปะล่ะไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ
เยี่ยวแตกนะไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่ะงั้นพองั้นพองั้นพอ
อ้ามเฉาก๊วย
เฉาก๊วยเหรอ
กล้วย
เออไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
กินได้เขาก็กินได้
แก้วได้ไอจีไหมคะ
ไล่ผู้ชาย
แก้วได้จริงนะครับแก้วหนึ่งแก้วหนึ่ง
พี่โสดหมดเลยเนี่ย
โสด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 สามแก้วได้ไอจี
ปานอีกแก้วหนึ่ง ปานอีกแก้วหนึ่ง
อีกแก้วหนึ่งอะใครไม่สั่ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แต่กูจ่ายหมดไง
อ๋อมึงเอาซื้อ3แก้วมึงจ่ายคนเดียว
ใช่แต่
พอมึงอยากได้ไอจี
ถูกต้องแล้วนะครับ
เอาของคนไหนคะให้เลือก
ขอสองคนเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่โลภมากไอ้เหี้ยโลภมาก
ว่าใส่กล้องกันได้ไหมครับแบบสะกดยังไงบ้าง
อ๋อ เจนิสอีเจนิสค่ะ J
J
JANIS I S JANIS ของหนูนะ GUNNOTKUN ค่ะ
ขออีกทีได้ไหมครับกลัวไม่ได้ยิน
GUNNOTKUN
โอเค แล้วเรามาดูสายตาของสาวสาวสาวกันนะครับว่าเขาจะเดินไปที่ไหนตอนเดินมาหุยหูหุยตุ๊กตาน่ารักตุ๊กตาแทบจะไม่มีสักตัวเยี่ยผู้ชายทั้งนั้นเลยพอๆพวกกูอะจริง
เขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะจริงๆแล้วอ่ะที่เขาคุยกันเรื่องผู้ชายอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกับผู้ชายที่คุยกันเรื่องผู้หญิงหรอกบางทีผู้หญิงอาจจะคุยกันหนักกว่าเราก็ได้
ใช้คำว่าบางทีเนาะ
เม เม เม
ไม่หัน
อีเม
กูว่ามันได้ยิน
ไอเม
คำตอบมันชัดอยู่แล้วเพื่อน
ไอเม อันนี้เรื่องจริงไหมพี่เวลาผู้หญิงคุยกันเรื่องผู้ชายอ่ะก็พอๆกับที่ผู้ชายคุยกันเรื่องผู้หญิงเหมือนกัน อย่างเช่นยกตัวอย่าง
เฮ้ย เฮ้ย
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แต่เขาคอมเมนต์นะพี่เป็นแฟน
อะไรพันอะไรมุมพันอะไร พันอะไรสิ
โอ้ยผ่านอยู่ผ่านอยู่เห็นแล้ว
โอ้ยขอแทบหลุดอีก สามสาวกำลังปรึกษากันอยู่เอ้ยคนไหนดีเอ้ยคนไหนดีนะโอ้ยคนนู้นก็น่ารักคนนี้ก็น่ารักโว้ยอะไรเงี้ยอันนี้คือทุกคนนะต้องเข้าใจว่าเขาปาอันนี้นะช่องว่างตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่น่าจะใช่ดูจากที่ปากันมาแต่ว่ามันมีบางคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วเขาปาใส่ข้างบนเว้ยนึกว่าต้องเป็นข้างบนแต่จริงๆมันไม่ใช่นี่ไม่ดีนะเวลาเล่นสังเกตกฎกติกาของเกมแต่ละเกมดีๆนะเดี๋ยวเจ็บตัวกันซะ
เขาน่ารักมากเลยอ่ะไม่ได้อยากปานะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรขาวไอ้เหี้ยคนโคตรขาวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งขาวชิบหายเลยนี่กูพูดกับผู้ชายนะพูดกับผู้ชายนะ ไอ้เหี้ยโคตรขาว สนมเอกโทตีนี่คนไหนคนไหนบ้างฮะ
คนแรก
คนแรกคนแรกคนแรกหมดเลย แรกหมดเลย ปาข้างล่างปาข้างล่าง โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ท่ามกลางอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย โอ้
เมื่อกี้โดนหน้าปะ พี่คนเนี้ยเหมือนโดนอะไรสัก
เครื่องใช้ไม่ได้เครื่อง
ไปเถอะ ไป กีฬาที่น่ากลัวมากค่ะ
เมื่อกี้คนน่ากลัวเมื่อกี้เหี้ยตรงนั้นไม่รู้น่ากลัวแต่ตรงนี้แบบมีอะไรผ่านหัวฟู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 เต็มไปหมดเลยเหี้ย
ด้วยเนี่ย
สนมเอกเอาแล้วฮะสนมเอก เล่นกันไหมฮะเล่นกันไหมฮะ
เอาไป
รอดูก่อนรอดูน้องพลอยก่อน
นะให้10 บาทจะให้ลูกนึงถ้าไม่ให้ไม่ทอน
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
โอเค น่ารัก มากเลยคุณลูกค้าเอาไป
ตั้งใจตั้งใจเมื่อกี้
ดีแล้วเอาไป4 ลูกเลยอันนี้ลูกค้าแต่เรียนไม่ได้พันธุน อาจจะ
เอ้ย
ลูกกลับมาที่กลับมาไม่ได้หรอกกูหมันไส้มะพร้าว
ได้ลูกหนึ่ง
สอนฟรีสอนฟรี
ได้แล้วได้ตุ๊กตามาอีกแล้ว ตุ๊กตามาอีกแล้วนี่นะฮะมุมลอยกระทงแต่ว่าพวกผมก็คงไม่ลอยครับเดี๋ยวลอยไปเดี๋ยวก็มีภาพที่แบบว่ากระทงแม่งเต็มแม่นงแม่น้ำมาอีกผมเห็นทุกๆปีแล้วผมไม่ลอยมา 3-4 ปีแล้วนี่ต้องพออยากลอยมอยลอยป่ะ ลอยคนเดียวนะนี่เทคโนโลยีใหม่ฟิลเตอร์ IG เลือกสีกระทงได้ด้วยเห็นไหม ลอยแบบนี้เอาลอยแบบนี้เอา ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะดูสนมเอกโทตีจัตวาของผมอยู่ด้วยกันนะ <laughs> อันนี้หยอกนะหยอกหยอกไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับแล้วนะครับบ๊ายบาย